ชาติไทยของเราจะต้องออกสู้กันทันทีเลยทหารตำรวจมีล้อมไปหมดนี่เพื่ออะไรเพื่อรักษาสมบัติและประชาชนของชาติบ้านเมืองของตนใครจะลุกล้ำเข้ามาต้องฟัดกันเลยนี่ก็เหตุใดที่โจรมหาโจรที่มันเกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองเราซึ่งเป็นชาติของเราแท้เราจะนอนใจได้หรือมันก็ต้องกำจัดปัดเป่ากันแบบเดียวกันย่อยเป็นย่อยใหญ่เป็นใหญ่ถ้าเป็นศึกระหว่างชาติต่อชาติก็ฟัดกันเลยขอให้พี่น้องทั้งหลายจำไว้ทุกคนให้ฝังใจทุกคนนะ อย่าทำละหล่อละแหล่นะอย่าเป็นเต่าหดหัวอยู่ในกระดองนะโบกออกไปเต่ามันมีหัวมันก็ออก เราก็มีหัวเหมือนกันออกสิเพื่อรับชาติไทยของเราให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงต่อไปจะเป็นคนชาติไทยที่สมบูรณ์แบบต่อไปอย่าให้เจ้าเมืองนอกเขาดูถูกอย่าหยามเวลานั้นเขาชี้หน้าพอแล้วนะ ชาติไทยของเรานี่มันเป็นอย่างไรเขาต้องชี้หน้าแปลเอาที่จะให้เราแปลเลย ให้เราเข้มงวดกวดขันทุกคนในการรักษาชาติบ้านเมืองของเราอย่าอ่อนแอนะ สิ่งใดไม่ควรอ่อนแออย่าอ่อนแอนะ เข้าใจเอาละที่เท่านั้นแหละวันนี้ เหนื่อยแล้ววะ